ใครมาเหรอเจ๊
ไอ้ กูทำเพื่อมึงทุกอย่างประเคนให้มึงทุกอย่างแต่มึงกล้าสวมเขาให้กูเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะถึงตอนนั้นน่ะ คงต้องไปชดใช้กรรมในคุกก่อน ได้เวลาปิดฉากละครน้ำเน่าสักที
อืมน้อยเท้าคุณเบาๆหน่อยสิ
เฮ้ยเวลาเนี้ยเขาไม่เบากันแล้ว ถิง คุณกลับมาจากบ้านพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วตาคุณดีขึ้นแล้วเหรอ
ก็ไม่นี่ พอดีฉันเพิ่งกลับมาถึงน่ะ เรียกคุณหลายรอบแล้ว แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ก็เลยเดินขึ้นมาเองว่าจะนอนพักซะหน่อย
อ๋อ พอดีผมเผลอหลับไปนะ คราวหน้าคุณจะขึ้นมาคุณตะโกนดังๆเรียกผมก็ได้ไม่ต้องเกรงใจหรอก มาครับ เดี๋ยวผมช่วย ระวังนะครับ เดี๋ยวคุณนอนพักไว้ก่อนนะ
นี่เมื่อกี้คุณผลักฉันทำไมเนี่ย มันตาบอดขนาดนั้นแล้วยังจะกลัวอะไรอีก
คุณเบาๆหน่อยสิเดี๋ยวถิงก็ได้ยินหมดหรอก หมอเขาบอกว่าถิงอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้ถึงจะไม่ใช่ตอนนี้แต่เราอ่ะก็ต้องระวังหน่อยนะ
ฉันไม่อยากอยู่แบบหลบซ่อนอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับมันสักที
ไอ้คุณก็ให้เวลาผมอีกสักหน่อยสิถึงถิงเขาจะตาบอดอ่ะแต่บ้านเขาอ่ะก็มีธุรกิจใหญ่พ่อเป็นถึงประธานบริษัท และที่สำคัญอ่ะอายุก็มากแล้วใกล้ลงลงอยู่ล้อมรอบ ต่อไปอ่ะผมก็ได้เป็นประธานบริษัท แต่ถ้าผมไปหย่ากับเขาตอนนี้ ผมจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงคุณ นะนะนะหายงอนนะครับ
งั้นคุณก็รีบจัดการให้เรียบร้อยล่ะ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้นะนะนะ
ฮัลโหล ไม่เจอกันนานเลยนะ ฉันมีเรื่องให้ช่วย เจอกันที่เดิมนะ
เฮ้ยถิง มึงกลับมามองเห็นได้แล้วจริงๆเหรอ
ใช่ แต่ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หมอบอกว่าอย่าเพิ่งใช้สายตาเยอะ อีกประมาณสองสามอาทิตย์อะก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
แล้วเรื่องนี้มึงบอกท็อปยังถ้ามันรู้อ่ะมันคงดีใจแย่เลย
มันยังไม่รู้หรอก แล้วถ้ามันรู้อะมันก็คงไม่ดีใจ ที่ฉันนัดนายมาวันนี้ก็เพราะจะคุยเรื่องนี้แหละ วันนี้ฉันเห็นกับตาเลยนะว่าไอ้ท็อปอะมันพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน
ฮะ อย่ามาล้อเล่นนะเว้ยเรื่องนี้ไม่ตลกนะ ไอ้ท็อปมันจะทำเกินไปหรือเปล่าที่มึงต้องมาตาบอดแบบเนี้ยเพราะมันไม่ใช่เรื่องไงถ้ามันไม่ขับรถแบบนั้นนะมึงก็ไม่ต้องมาตาบอดอย่างนี้
ช่างมันเถอะ ถ้าไม่ใช่เหตุการณ์ในวันนั้นอะวันนี้ก็ไม่ได้เห็นธาตุแท้ของมันหรอก
มึงนี่มองโลกในแง่ดีเนาะแล้วอย่างเงี้ยมึงจะเอาไงต่อ
มันอะอยากได้สมบัติและบริษัทของพ่อมาก เพราะฉะนั้นอะฉันจะทำให้มันอะไม่ได้อะไรสักอย่าง และจะเอาส่วนที่มันเอาไปเอากลับคืนมาให้หมด ฉันให้คนไปตามสืบมาแล้ว ผู้หญิงที่เป็นชู้กับท็อปอะหล่อนชื่อว่าไอซ์หล่อนอะเคยคบผู้ชายมาหลายคน แต่ละคนอะไม่เป็นประธานบริษัทก็เป็นคนรวยๆกันทั้งนั้น ฉันไปแอบดูโทรศัพท์ไอ้ท็อปมา มีแต่สลิปโอนเงินที่โอนให้นาง แต่ที่น่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหม เงินทั้งหมดที่มันโอนอะมันเป็นเงินของฉันไง แต่แบบนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าหล่อนอะเป็นคนหน้าเงิน เพราะฉะนั้นแล้วว่าฉันอยากให้นายอะปลอมตัวเป็นคนมีเงินไปหลอกนาง เชื่อเถอะว่านางติดกับดักแน่ ช่วยฉันหน่อยนะเพื่อน
ได้ เดี๋ยวมึงอะส่งรูปหลอดมาส่วนที่เหลือกูหาทางจัดการเอง แต่ปัญหาไอ้ท็อปอะมันก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทนะ หลอนอะคงไม่ยอมทิ้งไอ้ท็อปไปง่ายๆแน่เลย
นั่น ใครอะ ท็อปเหรอ
อ้าวถิง คุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ หมอบอกให้คุณพักดวงตาเยอะๆไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณไม่ไปนอนพักล่ะ
ตอนแรกอะฉันกะว่าจะนอนแล้ว แต่นึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องคุยกับคุณอะ ตาฉันก็ไม่ดี พิมพ์คุยกับคุณก็ไม่ได้ ก็เลยว่าเราคุณกลับมาค่อยคุยดีกว่า
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมตั้งค่าเป็นโหมดสั่งการด้วยเสียงให้ เฮ้ยถิง มีใครมาบ้านเราหรือเปล่า ทำไมเปิดข่าวไว้อ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ฉันจะโทรหาคุณไง สงสัยมือไปปัดโดนน่ะ
เออถิง เมื่อกี้คุณบอกว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับผมนะ
อาทิตย์เนี้ยพ่อฉันอะจะเข้าไปตรวจบัญชีบริษัท คุณช่วยจัดการเรื่องเอกสารให้หน่อยนะ
ทำไม จู่ๆพ่อคุณจะมาเช็คบัญชีบริษัทล่ะ
พอดีอะพ่อฉันอะมีโครงการหนึ่งที่อยากทำอยู่ ก็เลยอยากรู้ว่าบัญชีในบริษัทอะพอหมุนไหม คุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าเราทำโครงการนี้สำเร็จอะกำไรอะคงจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า
แต่ช่วงนี้อะงานที่บริษัทอะเยอะมากเลยแผนกบัญชีอะคงทำให้ไม่ทัน ผมขอเวลาหน่อยสิ
พ่อบอกว่าตอนเนี้ยเขาก็อายุมากแล้ว ถ้าโครงการนี้สำเร็จอะก็จะวางมือจากตำแหน่งประธาน แล้วคุณอะคงจะได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทคนต่อไป
อืม งั้นเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลย คุณช่วยบอกพ่อคุณหน่อยได้ไหมว่าอีกสองสามวันอะค่อยเข้ามา
ก็ได้ เดี๋ยวฉันบอกพ่อให้
ทิ้ง เดี๋ยวผมมาทำโทรศัพท์ให้นะ ไอ้ตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อย คุณช่วยเอารถกลับบ้านอ่ะ อืม ไปขายแล้วเอาเงินมาให้ผมยืมก่อนได้ไหม
คุณจะบ้าหรือไง คุณเพิ่งซื้อมาให้ฉันแล้วจะให้เอาไปขายเนี่ยนะ แล้วฉันจะไปนอนที่ไหน ไปนอนใต้สะพานลอยหรือไง
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ใครจะไปยอมให้คุณนอนใต้สะพานกัน แต่เมื่อกี้คุณก็ได้ยินแล้วนี่ ว่าพ่อของถิงอ่ะจะเข้ามาเช็คบัญชีในบริษัท ไว้เช็คเสร็จแล้วอ่ะ เราค่อยเอามาใช้ใหม่ก็ได้ แล้วถ้าโครงการนี้สำเร็จนะ ผมก็จะได้ขึ้นเป็นประธานคนใหม่ ทีเนี้ยแหละ ผมก็จะได้หย่ากับถิงสักที แล้วมาแต่งงานกับคุณไง
คุณบอกจะคบฉันอย่างเปิดเผย คุณบอกจะขอฉันแต่งงาน แต่คุณก็ทำไม่ได้สักอย่าง และทีนี้จะมายืมเงินจากฉันเนี่ยนะ
ไอ้ คุณต้องเชื่อผมนะ ผมรักคุณจริงๆ
ฉันไม่สนจนกว่าคุณจะขอฉันแต่งงานฉันจะไม่เชื่อคำพูดคุณอีก คุณอยากได้เงินเหรอคุณไปกู้มาสิอย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉัน
โอ๊ย
ทิ้ง ผมขอโทษ ผมไม่ทันระวังอ่ะ
ทำไมคุณถึงเพิ่งมาล่ะ ทั้งๆที่เมื่อกี้ คุณเป็นคนชนฉันเอง
อืมผมขอโทษนะ ผมไม่ระวังเองแหละ ไป ผมพาคุณไปนอน มาครับ ระวังขานะ เดี๋ยวคุณนอนพักก่อนนะครับ
แล้ววันนี้คุณไม่ออกไปข้างนอกเหรอ
ไปสิ พอดีผมนึกขึ้นได้ว่าผมลืมกระเป๋าสตางค์นะ เดี๋ยวไว้ตอนเย็นผมไปทำธุระกลับมาแล้วอะเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรมาฝากนะ ผมไปก่อนนะครับ
ฮัลโหล ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ตอนเนี้ยเขาได้เอาบัตรเครดิตฉันไปแล้ว ฉันเชื่อว่าเขาอะจะเอาเงินในบัญชีอะไปคืนในบัญชีบริษัทแน่นอน แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันได้อายัดบัตรไว้แล้ว ดูซิว่ามันอะจะทำยังไง
แล้วหลังจากนี้จะเอาไงต่อ
มันก็คงจะไปกู้นอกระบบแน่ๆ ทางนายอะเตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมคนไว้หมดแล้ว รับรองไม่พลาดแน่
งั้นฝากนายด้วยนะ ฉันจะรอฟังข่าวดี
โอเค
ทิ้ง ทิ้ง ทำไมบัตรเครดิตของคุณอ่ะไม่มีเงินเลย
อ๋อ ฉันกลัวออกไปข้างนอกอ่ะโดนขโมย ก็เลยเอาเงินในบัตรอ่ะไปซื้อหุ้นไว้ ทำไมหรอ คุณรีบใช้เงินหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าครับ คุณนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ รู้จักเอาเงินไปลงทุนด้วย
ท็อป ฉันหิวพอดีเลยอ่ะ คุณไปทำอะไรให้ฉันกินหน่อยสิ
ได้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 
ท็อป คุณกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ ผมกลับมาแล้ว ทิ้ง คุณอ่านหนังสือด้วยเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้ฉันเดินชนมันตกอ่ะ ก็เลยเอามาเก็บไว้บนโต๊ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออทิ้ง พอดีผมนึกขึ้นได้ว่าผมลืมของไว้ที่รถอะผมไปเอาก่อนนะ
อืม
ท็อป คุณว่ามันแปลกๆไหม
อืม ผมว่าแปลกอยู่นะ คนตามองไม่เห็นแต่มีหนังสือวางไว้ข้างตัว
หรือว่ามันจะกลับมามองเห็นแล้ว
เฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้ ครั้งที่แล้วอ่ะหมอก็บอกว่ามีโอกาสกลับมาเห็นได้น้อยมาก ถึงจะมีอ่ะก็ต้องใช้ระยะเวลา สองถึงสาม เดือน
งั้นเรามาทดสอบมันดูหน่อยไหม คุณมานี่หรอ
พวกเขากลับมาแล้วอะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวฉันโทรกลับไปใหม่ ท็อป คุณไปเอาของกลับมาแล้วเหรอ
พอกลับมาแล้ว ผมซื้อชานมไข่มุกมาฝากคุณด้วย เดี๋ยวผมไปเทมาให้นะ
อืม
ที่รัก เดี๋ยวผมเทใส่แก้วให้นะ
ที่รักซื้อชานมไข่มุกมาทำไมต้องเทล่ะ
อ๋อ ผมไม่ได้อยากให้คุณดื่มเยอะนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อ
อันนี้ครับ
ที่รัก ทำไมกลิ่นชานมไข่มุกมันแปลกๆอ่ะ
เออ เมื่อกี้ผมลืมดูไปเลยอ่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ คุณไม่ต้องดื่มก็ได้ เดี๋ยวผมเอาแก้วไปล้างก่อนนะ
อืม
หรือว่าพวกเราจะคิดมากเกินไป
นั่นสิ ผมว่าไม่มีอะไรหรอก แต่ช่างมันเถอะ เออ ผมจะบอกคุณว่าผมหาบริษัทปล่อยเงินกู้ได้แล้วนะ
ไว้ใจได้หรือเปล่า
ไว้ใจได้ เพื่อนผมแนะนำมา เมื่อก่อนอ่ะ เขาก็เคยไปกู้มา ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไป เราขึ้นไปนอนกันเถอะ ถิง ผมปิดไฟแล้วนะ ถิง ถิง คุณอยู่ไหนอะ
ดีนะที่นายอ่ะเตือนฉันไว้ เมื่อวานอ่ะความเกือบแตกเลย พวกมันอ่ะทดสอบฉันจริงๆด้วย แต่ตอนเนี้ยก็น่าจะเลิกสงสัยได้สักพักแหละ
ยังไงก็ระวังตัวหน่อยละกัน อีกเรื่องคนที่ชื่อไอซ์ติดต่อกูมาแล้ว กูนัดหล่อนที่โรงแรม เดี๋ยวกูแชร์ location และส่งเลขห้องไปให้
เออดี แค่ของแบรนด์เนมไม่กี่อย่างอ่ะหล่อนก็ติดกับดักละ ใจง่ายจริงว่ะ แต่ก็ดี เรื่องจะได้ไม่ยุ่งยาก
แค่อยากให้หล่อนติดต่อมา มึงต้องลงทุนของแบรนด์เนมเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เสียดายตังค์ชะมัด
แค่ของแบรนด์เนมไม่กี่อย่างอ่ะไม่ต้องไปเสียดายหรอก มันแค่ของก๊อปทั้งนั้น ไม่ต้องไปสนใจ เงินแค่ไม่กี่หมื่นอ่ะ ฉีกหน้ากากมันได้อ่ะ ผลลัพธ์อ่ะก็คุ้มแล้ว
ทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกว่าเป็นของปลอม มึงปล่อยให้กูเสียดายของอยู่ตั้งนาน
เออเออขอโทษขอโทษ ไว้ท็อปอ่ะมันคืนเงินบัญชีบริษัทเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะติดต่อกลับไปนะ แค่นี้แหละ
โอเค
ได้เวลาปิดฉากละครน้ำเน่าสักที
ฮัลโหลครับพ่อ สวัสดีครับ พ่อครับ เอกสารเตรียมเสร็จไว้หมดแล้วนะครับ วันนี้พ่อสามารถเข้ามาตรวจสอบได้เลย ครับผม ครับ สวัสดีครับ ใครโทรมา ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล คุณท็อปใช่ไหมรบกวน
ช่วยดูแลแฟนของคุณให้ดีด้วยนะ อย่าให้มันมาเล่นชู้กับสามีชาวบ้าน
ตอนเนี้ยแฟนคุณอยู่กับสามีฉันที่โรงแรม เดี๋ยวฉันจะส่ง location กับเบอร์ห้องไปให้
ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูเอาเองแล้วกันนะ
คุณหมายความว่าไง ฮัลโหล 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 โรงแรม
เยี่ยมมากเลยแก ขอบคุณนะที่ช่วย
โอ๊ยแกเรื่องแค่นี้เอง ยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน
เฮ้ยใครมาขัดลมจริงๆ ไปดูดิ ใครมาเหรอเจ๊
ไอ้ กูทำเพื่อมึงทุกอย่างประเคนให้มึงทุกอย่างแต่มึงกล้าสวมเขาให้กูเนี่ยนะฮะ
นี่มึงกล้าตบกูเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามึงมีเงินกูจะสนใจมึงไหม มึงอ่ะก็เป็นได้แค่แมงดาเกาะเมียกินเท่านั้นแหละ กูจะแฉเรื่องของมึงให้หมดเลยที่มึงทำไว้กับบริษัทและกับเมียมึงด้วย
มึงปากดีนักใช่ไหมฮะ ถ้ามึงกล้าก็ลองดูแล้วมึงจะได้รู้ว่าเขาอ่ะจะเชื่อใครระหว่างนางแพทย์สยาอย่างมึงกับนักธุรกิจร้อยล้านอย่างกูอ่ะ
ทุยนักธุรกิจร้อยล้านที่มีแต่เปลือกอย่างมึงกันเหรอ โกงเมียไม่พอยังจะโกงบริษัทอีก
ใครโกง มีหลักฐานไหม
มีสิ ขอบใจมากนะเจ
นี่มึง
ถิง คุณมาได้ยังไงอ่ะแล้ว ตาคุณหายบอดแล้วเหรอ
ใช่เมื่อก่อนฉันเคยตาบอดที่หลงไปคบผิดกับคนอย่างคุณแต่ตอนนี้ ตาฉันหายดีแล้ว เห็นทุกอย่างเลยเห็นแม้กระทั่งตอนที่คุณนอนอยู่กับอีนั่นอ๋อจริงสิตอนนี้ไม่ได้มีให้ฉันเห็นคนเดียวแล้วนะคนทั้งประเทศอ่ะก็เห็นพร้อมฉันนี่แหละเซฮายหน่อยสิดังใหญ่แล้วนะ
เฮ้ยมึง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคิดว่าฉันโง่มาคนเดียวหรือไงถ้ากล้าก็ลองเข้ามาดูสินี่ก็ทนายฉัน
มึง มึง
เมื่อกี้พวกแกถามหาหลักฐานใช่ไหมนี่ไงหลักฐาน อ๋อจริงสิเมื่อกี้ก็ได้สารภาพไปหมดแล้วนี่ดูดิคนในสังคมอ่ะแห่ชื่นชมกันใหญ่เลย ต่อไปเนี้ยก็ขอให้พวกแกสองคนอ่ะมีที่ยืนในสังคมนะแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นน่ะ คงต้องไปชดใช้กรรมในคุกก่อน
เกี่ยวอะไรกับฉัน
ในส่วนของเงินกู้ห้าล้าน คุณท็อปจำเป็นจะต้องมีคนกู้ร่วมด้วยนะครับ
มึงนี่แม่งโคตรของโคตรเลวเลย เมื่อไหร่มึงจะหยุดถ่ายวะ
เอ้า ไม่ชอบเหรอ เป็นคนดังนะ อ๋อ คงไม่ชอบสินะ เพราะปกติอะชอบแอบกินที่ลับตา
ถิง ผมขอโทษ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ ผมขอโทษ
มันสายไปแล้วแหละ ทุกอย่างฉันเตรียมไว้แล้ว รอหมายเรียกจากศาลได้เลย อย่าคิดว่าทำชั่วแล้วไม่มีใครเห็น คนทำอะรู้อยู่แก่ใจ ความลับอะมันไม่มีในโลกหรอกนะ สักวันอะมันก็ต้องถูกเปิดเผย
ถิง ถิง ถิง
ไอ้หิงสวยเอ้ย
เว้ย
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ